ใครอยากถูกรางวัลที่2มาซื้อนะคะ เพราะรางวัลที่1หนูซื้อไว้แล้วจ้า มาซื้อรางวัลที่2กันนะคะ
ข้าวเหนียวลืมผัว
โอ้ข้าวเหนียวลืมผัวค่ะใครอยากลืมผัวมากินข้าวเหนียวนี้เลยนะจ๊ะ แต่ใครยังไม่อยากลืมกินไรซ์เบอร์รี่จ้ะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดบ้านป่าเห็วนะคะ เป็นตลาดที่อยู่ในการดูแลขององค์การตลาดกระทรวงมหาดไทยค่ะ นี่ ไอติมโบราณจ้าไอติมโบราณ อากาศร้อนๆกินไอติมเย็นๆนะคะอันนี้ รส ถั่วดำ ชิมกัน ปั๊บจ้า มีหลายไส้นะมีไส้ไก่ไส้ถั่วเค็มถั่วหวานไส้เผือกหมดแล้วเนี่ยแสดงว่าอร่อยที่สุด สับปะรดก็หมดแล้ว ทอดไม่ทันเลยเพราะว่าขายดีมาก ตลาดนี้ขายดีทุกวันนะคะใครอยากกินอาหารอร่อยๆนะคะ สดสะอาดปลอดภัยมาได้เลยนะคะ ที่ตลาดป่าเห็วนะคะ จังหวัดลำพูนเจ้า นี่ค่ะชุดสวยๆค่ะ จากร้านแม่ทาอีโคปินนะคะขายเสื้อผ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอก็มีผ้าคลุมไหล่ก็มีนะคะ หมวกก็มีค่ะ เป็นผ้าใบไม้นะคะ ผ้าลายใบไม้กำลังฮิตมากเลย ใครอยากซื้อไปใช้นะคะ ซื้อไปเป็นของฝากก็น่ารักค่ะ สินค้าทำมือนะคะนี่ ปากมือเย็บมือทอมือค่ะ ผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายจากชนเผ่าปากยอนะคะ เดี๋ยวนี้ใช้สีธรรมชาติ ใช้สีธรรมชาติก็มีความละมุนค่ะ นี่ หรือว่าใครชอบสีแบบ สีสันสดใสแบบฉันต้องเด่นที่สุดเอาไปเลย สีแดง คุณพี่บอกว่าถ้าใครแต่งงานแล้วจะใส่เสื้อผ้า2ชิ้น คือชิ้นบนกับชิ้นล่าง ถ้าใส่ชิ้นเดียวชุดเดรสชุดเดียวแบบนี้ ยังไม่มีครอบครัวค่ะ ยังไม่มีแฟนหนึ่งตัวนี่ใช้เวลาอาทิตย์กว่า ถ้าหนึ่งคนทำอาทิตย์กว่าๆถึงจะได้เงิน1,000นะคะเนี่ย แต่จะได้เงินนี้มันยากแสนยากลำบากนะคะ